ตอนนี้อยู่ที่สถานีตากอากาศบางปูนะครับ แล้วก็เรามาเดินชมนะครับ บริเวณเขาเรียกว่าป่าโกงกางนะครับ ซึ่งเขาทำสะพานคอนกรีตนะครับ ทอดยาวมาตามท้องทะเลนะครับ เพื่อที่จะได้เดินชมนะครับ บรรยากาศของป่าโกงกาง แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับน้ำทะเล ตรงนี้ก็สวยนะครับ สวยมากเลย เราจะเห็นธรรมชาตินะครับ ของป่าโกงกางแล้วก็น้ำทะเลหนุน บรรยากาศดีครับ เสียงคลื่นกระทบกับป่าไม้แล้วบรรยากาศดี คลื่นลูกโตด้วย ที่อยู่ด้านนะครับ เห็นนั้นเป็นสถานที่ตากอากาศ นกเยอะมากเลย สถานีตากตากอากาศบางปูครับ บริเวณนี้สวยมากเลยอะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า ดูแล้วสวยมาก เราเดินตามนะครับสะพานคอนกรีตไปเนี่ย มันได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับโอ้โหต้นไม้อันนี้โยกมานะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ สวยจริงๆอันนี้เป็นป่านะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับธรรมชาติสวยงามมากเลย โดยเฉพาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ